งึดหลาย เวลานี่บ่เคยเข้ามาในสุขุมวิท ได้ลูกค้าแต่ดอนเมือง มาเลเซีย มาเลเซียเว้าไทยได้ ให้เคาน์เตอร์บอกว่ากดมิเตอร์ เพิ่นโนมิเตอร์ เพิ่นให้เหมาอย่างเดียว อย่างเดียว บัดเขาบอกว่าเหมา 450 450 ทางดงทางด่วนออก ทางนี้ออกให้ คนขับออกให้ รวมค่าทางด่วน 450 โอเค มาแล้ว แล้วบัดปุ๊บปั๊บ ว่าเคยมา 300 งี่เง่าสิบ่จ่ายแหม สิจ่ายแค่ 300 บาท บอกแล้วค่าทางด่วนเอามา สิจ่ายค่า 300 บาท เอาค่าทางด่วนมานำ ว่าจั่งซี้ล่ะ ค่าทางด่วน 140 บาท เอารวมกันเด้บัดนี้ เป็นเท่าใดบัดนี้ ก็ 450 คือเก่า เอ้ย เว้าไทยได้หัวหมอ นี่แหละเขาถึงว่าต่างชาติเวลาเหมารถให้เก็บเงินก่อนเลย ซั่นมันงี่เง่า มันอันนี้ จำไว้เด้อพี่น้อง ไปต่างจังหวัดไปอย่างกับฝรั่ง อินโดอินเดีย ต่างประเทศนี่เก็บตังค์ก่อนเลย เดี๋ยวมันกลับลำทะเลาะกันอีก บ่ทันขยับเขยื้อนอยู่นี่แยกอโศก